เสร็จแล้วเมนูที่2ของเรานะคะ ผัดกะเพราไข่ดาว แล้วก็เดี๋ยวมันจะทำเมนูที่3นะคะ ก็ไปเวฟ อันนี้ เข้าไมโครเวฟเลย โอเค 3 นาทีนะคะ รอกันพรึบหนึ่ง ตอนนี้ก็ ข้าวพร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นบุฟเฟ่ต์เอาไว้ให้กับทุกคน มันก็จะเรียงเรียงเอาไว้ตรงนี้ อันนี้
โอ้ก็นอนด้วยกันก็ได้งั้นอ่ะ
อันนี้นะคะ อันนี้
ไม่ต้องเปิดกระจกเลยมังกรไม่ต้องเปิดข้างนอกเพราะว่าฝุ่นมันเยอะไงก็บอกว่าเชียงใหม่อ่ะไอ
นี่
เชียงใหม่ฝุ่นมันเยอะอย่า
มา เรียงไว้แบบนี้
เปิดกระจกกันข้างนอกอ่ะ
แล้วทุกคนก็สามารถมาตักกินได้ เราก็เหมือนบุฟเฟ่ต์โรงแรมเลย
อ๋อมีอ่างด้วยฉันบอกผู้หญิงได้เล่นอ่างละ
แล้วก็อีกอันหนึ่ง ก็จะมีมีดให้ด้วยนะคะ อุ้ย อันนี้ก็จะวางไว้เผื่อว่าใครจะใช้มีด เราก็ให้ทิชชู่มาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีด ที่นี่มันจะเป็นแบบ นี่ค่ะ คือมันจะไม่เป็นคมนะ มันจะเป็นแบบ ฟันปลา วางไว้ โอเค มันก็ทำแบบเป็น บุฟเฟ่โรงแรมน่ารักน่ารักนะคะ จะกลับกล้องแต่มันก็กลับไม่ได้ แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันหนึ่งข้าวผัดเนื้อ อันสองข้าวกะเพรา แล้วก็อันสามก็เป็นอันนี้ เราก็จะได้อีกหนึ่งเมนูนะ เราก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งเมนู เปิดเว็บค่ะ ปรึงอีกหนึ่งก็จะเป็นอันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียงอย่างนี้เลย วันนี้ก็จะเป็นมื้อเช้าของเรานะคะ เป็นบุฟเฟ่ นี่ปรึบ อ่ะ ก็ คอสำหรับมื้อนี้ก็ 2,300 บาท 3 กล่อง แล้วก็มีข้าวเกรียบ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือทานตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนว่าแบบทาน ข้าวกับคือมันแน่นนะ มันเยอะนะ มันเยอะอะกล่องหนึ่งประมาณ 650ไหม 6 3 18เนาะ617 7 3 21เนาะ แล้วก็นี้ โอเค มนก็จะเสิร์ฟมนคนแรกนั่นแหละ กินอะไรดี กินอะไรเรา เราก็จะเริ่มตักเลยนะคะ ก็จะตักอันนี้ ข้าวกะเพรานั่นนี่ ปรึง ขอพริกด้วย แล้วก็ ขอไข่ดาวด้วย ปรึง เราก็จะกินข้าวผัดเนื้อนิดนึง เพราะว่าเราเป็นคนไม่กินเนื้อ เราก็จะกินแค่ ข้าว กับเครื่องแกง เพราะว่ามันเป็นข้าวผัดเครื่องแกงนะคะ อร่อย ดูดี แล้วก็จะกิน ก๋วยเตี๋ยวนิดนึง มันก็คือผัดซีอิ๊วนะคะ แต่ว่าเป็นอันนี้ เป็นผัดขี้เมาค่ะ ปรึง จะมีความถั่ว น่ากิน เสร็จแล้วเราก็ปิด แล้วเราก็มาโชว์หนึ่งจานของเรานะคะ เห็นไหมคือกล่องหนึ่งอ่ะ จานหนึ่งมันได้เยอะมากนะคะ แล้วก็มันก็จะแบบ โอเค 4 คนผู้หญิงผอมๆ2คนกับ ผู้ชายผอมๆอีก1คน แล้วก็ พี่หมีอีก1คนนะคะ ก็โอเค สบายๆ ประมาณนี้นะคะ โอเค ไปทานข้าวนะคะ